วันนี้พาทุกท่านมาเจาะสเปคกับ New Nissan Terra Minor Change ก่อนที่จะเปิดตัวในกลางปี 2021 นี้นะครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปชมกันเลย มาเริ่มต้นกันที่ด้านการดีไซน์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยละกันนะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบ V Motion นะครับที่รับการดีไซน์แรงบันดาลใจมาจากตัว Nissan Patrol นะครับเป็น SUV ไซส์ใหญ่ของ Nissan นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า Cross Eye นะครับเป็นแบบ LED เป็นแบบ 4 ดวงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนหน้าใหม่ที่มีไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับ เชยกันชนด้านหน้าปรับให้มีความโค้งมนนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมสันมากกว่าตัวเดิมนะครับทำให้รถดูบึกมากยิ่งขึ้นนะครับมาที่ด้านข้างการดีไซน์ถือว่ายังมีความคล้ายเดิมนะครับเส้นสายยังคงเดิมอยู่นะครับมีความบึกบึนนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบทรงเดิมนะครับ แต่ที่เปลี่ยนจะมีลายล้อที่มีการดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบสี two-tone นะครับ ลามมาที่ด้านหลังนะครับด้านหลังมีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ไฟท้ายกันชนท้ายนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับมีไฟหรี่เป็นแบบ LED แล้วก็ไฟเบรกเป็นแบบ LED นะครับดีไซน์ใหม่รับกับตัวกรอบทะเบียนนะครับแล้วก็ตัวเส้นสายนะครับที่ทำให้ดูบึกกว่าตัวเดิมอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมภายนอกเนี่ยมีบางคนก็ชอบนะครับบางคนก็บอกว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับแต่จากการที่ได้ไปดูรีวิวจากเมืองนอกนะครับการถ่ายจากรถคันจริงก็ถือว่าก็ดูเข้าท่าอยู่นะครับยังดูเป็นรถสไตล์ SUV ไซส์ใหญ่นะครับที่ถอดแบบมาจาก Nissan Patrol นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ มาในส่วนของการดีไซน์ภายในกันบ้างนะครับ Interior Design ถือว่ามีการปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ Dashboard ตรงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นการดีไซน์ใหม่ของ Nissan แล้วนะครับที่จะมีความคล้ายคลึงกับ Nissan Almera Nissan Kicks นะครับแต่ตัวนี้จะมีการปรับให้ดูหรูหรามากกว่าตัว Almera แล้วก็ Nissan Kicks นะครับเริ่มต้นตั้งแต่พวงมาลัยนะพวงมาลัยเป็นแบบ D-shape ดีไซน์ใหม่ของ Nissan นะครับพร้อมกับมาตรวัดดีไซน์ใหม่นะครับตัวหน้าจอ Infotainment ตรงกลางก็เป็นหน้าจอที่แบบดูลอยขึ้นมานะครับขนาดใหญ่พร้อมกับช่องแอร์ที่มีการดีไซน์ใหม่แยกฝั่งซ้ายขวาได้นะครับมีการเพิ่มวัสดุหนังนะครับที่บุนุ่มบนคอนโซลมากกว่าตัวเก่า เครื่องเสียงในรุ่นตัวท็อปนะครับที่มีการจำหน่ายในต่างประเทศเนี่ยก็มีการให้มาเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับ12 ตำแหน่งเลยทีเดียวและแน่นอนครับตัวพื้นที่โดยสารทางตอนที่2เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของ Nissan Terra อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถนั่งได้สบายนะครับโดยสารหรือว่าเป็นผู้บริหารก็สามารถใช้เป็นรถประจำตำแหน่งได้นะครับในส่วนของเบาะแถวที่3นะครับก็คาดว่าจะไม่ได้มีการปรับ position การนั่งนะครับก็คงต้องเป็นการนั่งชันเข่าที่มากกว่ารถ PPV รุ่นอื่นในตลาดนะครับ ในส่วนของระบบ safety กันบ้างนะครับ ครั้งนี้คิดว่า Nissan คงใส่ระบบ safety มาให้เต็มนะครับ Nissan Intelligent Mobility มาเต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับ ระบบเตือนการชนขณะถอยนะครับ Blind Spot Lane Keeping Assist นะครับ เป็นต้น ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็คาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ 2.3 Twin Turbo นะครับ 4 สูบ 190 แรงม้านะครับ 450 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับ ซึ่งจากโดยรวมที่ดูรถที่มีการเปิดเผยออกมานะครับแล้วก็คาดว่าจะเปิดในช่วงกลางปี 2021 นี้นะครับถ้าเกิดไม่มีการเลื่อนจากเหตุโควิดใดๆนะครับก็คาดว่าจะเปิดในกลางปีนี้เลยนะครับ ถือว่ารถโดยรวมก็มีความน่าใช้ขึ้นนะครับในด้านการดีไซน์ก็แล้วแต่บุคคลละกันนะครับว่าจะชอบการดีไซน์ของตัวใหม่หรือตัวเก่ามากกว่ากันนะครับเพราะว่าก็มีทั้งสองมุมบางคนก็บอกว่าตัวใหม่มีความบึกบึนมากกว่านะครับมีความทันสมัยมากกว่านะครับตัวเก่ามีความเหมือนรถกระบะมากเกินไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ปัจเจกของแต่ละคนไปนะครับเราก็ต้องมารอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับว่าราคาจะออกมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ในราคาที่เหมาะสมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของตลาด PPV บ้านเราเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ